สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะสำหรับใน episode นี้นะคะสำหรับแฟนๆ แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบคุณถานเจี้ยนซื่อนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวดีๆของเขาค่ะ ก็คือเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะคะ ก็มีบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งชื่อว่าเลอวีนะคะ มาจาก Fashion Theory ค่ะ ก็เป็นผู้ที่ลงบทความไว้นะคะ ว่าทาง CCTV เนี่ยมีการเผยแพร่บันทึกนะคะ ประวัติของคุณถานเจี้ยนซื่อค่ะ ถือว่าเป็นตัวอย่างอันดีแก่ดาราในวงการบันเทิงนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าที่ CCTV นะคะ เขาลงอะไรไปบ้างค่ะ ก็ในส่วนของโปรยนะคะ โปรยตอนที่เริ่มต้นก็จะมีเป็นคำพูดนะคะ ที่เหมือนคล้ายๆกรนะคะ ที่แปลเป็นไทยว่า ในที่สุดสายลมนะคะ แห่งจีนโบราณก็มาถึงถานเจี้ยนซื่อ แล้วจากนั้นนะคะ ก็เป็นการเปิดตัวมาว่าอาจจะพูดถึงประวัติย่อของเขานะคะ ซึ่งทางด้านของผู้ที่พากย์เสียงก็บอกว่าเออไม่น่าแปลกใจเลย ที่ชาวเน็ตนั้นจะเรียกเขาว่านักรบหกเหลี่ยมนะคะ ด้วยความนิยมของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ก็ทำให้เซียงหลิวที่รับบทบาทนี้โดยถานเจี้ยนซื่อนั้นเป็นที่ประจักษ์ในความสามารถแก่ทุกคนระหว่างการที่เขามีความขมวดคิ้วความเคร่งเครียดในบทบาทแล้วก็รอยยิ้มของเขารวมทั้งสายตาของเขานะคะ ก็ทำให้เขานั้นถูกคนหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าคุณถานเจี้ยนซื่อนั้นเดบิวต์เข้ามาพร้อมๆกับคุณเติ้งเหวยแล้วก็คุณจางว่านอี ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าในยุคที่กระแสเกาหลีนั้นเข้ามาในประเทศคือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เขานั้นก็กลายเป็นหนึ่งในผู้โชคดีคนหนึ่งก็คุณถานเจี้ยนซื่อนั้นเป็นคนที่ชอบเต้นบอลลูนมากๆ แล้วคุณแม่ก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ แล้วเธอก็หวังว่าลูกชายของเธอนั้นจะกลายเป็นนักเต้นที่ประสบความสำเร็จ เธอหวังว่าลูกชายของเธอจะกลายเป็นนักเต้นในอนาคต ในเรื่องนี้ถานเจี้ยนซื่อก็มีมุมมองที่แตกต่างออกไป แม้ว่าเขานั้นจะชอบก็ตาม แต่เขานั้นก็ตั้งตารอคอยที่อยากจะเป็นดารากังฟูในอนาคตเพียงแต่แขนของเขาจับต้นขาไม่ได้ในตอนนั้น บางทีเนี่ยเขาอาจจะถูกกำหนดให้เป็นคนที่จะต้องกินข้าวชามนี้ ไอ้คำนี้มันเป็นคำเปรียบเทียบนะคะ ก็คือต้องเดินเข้ามาในเส้นทางของการเต้นก่อนนะคะ ในช่วงแรก อย่ามองว่าเขานั้นเสียสมาธิระหว่างการเรียน เมื่อไฟเวทีส่องมาที่ตัวเขา ความเปล่งประกายของเขานั้นก็ไม่มีใครเทียบได้เมื่ออายุ สิบหก ปี เขาได้รับรางวัลเกียรติยศมากมายจากการแข่งขันเต้นรำ ที่มีชื่อเสียงที่สุดคือรางวัลที่หนึ่งของการเต้นรำบอลลูน ได้ถ้วยชนะเลิศมานะคะ ชื่อว่าถ้วยเถาลี่ค่ะ จากที่ไม่ชอบเต้นมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่อะไรก็ตามก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ บางทีอาจเป็นรางวัลที่เขานั้นได้รับ ซึ่งทำให้เขารู้สึกถึงความสำเร็จ บางทีอาจจะเป็นเพราะสายตาชื่นชมจากเพื่อนร่วมชั้นที่อยู่รอบๆ ที่ทำให้เขานั้นรู้สึกพึงพอใจ แล้วก็มีความภาคภูมิใจในตนเอง จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้น เขานั้นเป็นคนที่เคยโฟกัสไปที่สิ่งสิ่งเดียว ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเป็นสิ่งที่เขาเก่งที่สุดก็ได้ มีร่องรอยให้ติดตามในจุดนี้ในปีเดียวกันนั้นถานเจี้ยนซื่อ ผู้มีเกียรติมากมายได้รับเลือกให้เป็นเด็กฝึกหัด คนธรรมดาคงจะมีความสุขมาก จนเขานั้นต้องจากไป แต่เขานั้นก็ปฏิเสธทันทีโดยที่ไม่ลังเลเลย ในเวลานั้นเขาเพียงต้องการเอาชนะอุปสรรค แล้วก็ได้รับเกียรติยศบนเส้นทางแห่งการเต้นรำเท่านั้นตอนนี้บริษัทแผ่นเสียงก็ไม่สามารถที่จะวางมันลงได้อีก ไอ้จุดนี้ก็คือไม่สามารถที่จะยอมแพ้นะคะ ที่จะเอาคุณถานเจี้ยนซื่อเข้ามาอยู่นะคะ เป็นเด็กฝึกหัดให้ได้ พวกเขานั้นก็ยังคงเสนอเงื่อนไขที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แลกกับการที่มาเข้าร่วมของเขา ถานเจี้ยนซื่อผู้ไร้เดียงสาก็จึงตกลงที่จะเข้าร่วม ประสบการณ์นี้มีทั้งโชคดีและโชคร้ายสำหรับเขามาตรฐานการฝึกอบรมของบริษัทสำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรมนั้นแย่กว่ามาตรฐานความบันเทิงของเกาหลีเสียอีก การฝึกผ่านไปสองเดือน และเขานั้นก็ล้มเหลวในการเดบิวต์ตามที่เขาต้องการ ผ่านไปอีกหกเดือน และคำตอบของบริษัทก็คือไม่เป็นไปตามมาตรฐานการเปิดตัวหลังจากการทำงานหนักมาสี่ปี บอยแบนด์ เอ็ม ไอ ซี ของถานเจี้ยนซื่อก็ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการ แต่แล้วไงล่ะวงการบันเทิงที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้เปลี่ยนทิศทางไปแล้ว พวกมันเป็นเหมือนแสงแฟลชในกระทะที่หายไป อย่างไรก็ตามถานเจี้ยนซื่อลงมือทำเส้นทางนี้ที่ไม่หวนกลับอีกเส้นทางหนึ่งโดยไม่ตั้งใจ การแสดงด้วยไฟฟ้าช็อตครั้งแรกของเขานั้นก็คือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งประโยคนี้ก็คือเขาเริ่มมีการแสดงออกมาสู่แบบสายตาประชาชนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นที่รู้จักในเมืองจีนนั่นเอง ในเวลานั้นเขาโชคดีที่ถูกถ่ายภาพโดยจางอี้ไป ซึ่งกำลังเตรียมถ่ายทำเรื่อง Secret Shore ในการแข่งขันแบบน็อกเอาท์ การมีคุณสมบัติรับบทนักแสดงนำเทียบเท่ากับการได้ตัวเข้าวงการบันเทิงเลยทีเดียว ท้ายที่สุดก็ทางด้านของคุณอีหลิกทัง แล้วก็เจียนเหวินลี่ที่รับบทเป็นพ่อแม่ของตัวเอกชาย ถึงแม้ว่าในเวลานั้นถานเจี้ยนซื่อจะไม่ได้เป็นพระเอก แต่ในเวลานั้นถานเจี้ยนซื่อก็เป็นเหมือนประติมากรรมดินเหนียวที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้กำกับแล้วก็ผู้คนที่อยู่แวดล้อม ทุกคนต่างก็บอกเขาว่าเขานั้นมีทักษะการแสดง ทั้งหมดที่สามารถจะพูดถึงได้ คืออุดมคตินั้นเต็มเปี่ยม แต่ความจริงนั้นก็แคบมาก ถานเจี้ยนซื่อนั้นรู้ตัวเองดีว่าทักษะการแสดงของเขานั้นยังไม่ดี แต่ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาไม่เคยยอมแพ้กับการแสดง หลังจากเดบิวต์กับบอยแบนด์ เอ็ม ไอ ซี มีเพียงงานเดียวเท่านั้นที่ได้รับการรับรอง เขานั้นต้องเผชิญกับอุปสรรคซ้ำแล้วซ้ำเล่า บทบาทที่ฉันพบว่าไร้ยางอายที่สุดนั้น มีขนาดเล็กมากจนกล้องก็ส่องผ่าน หรือแค่กระโดดเข้าไปในถนน นั่นก็คือว่าในช่วงแรกนะคะ คุณถานเจี้ยนซื่อได้เป็นแค่แบบตัวประกอบแบบตัวเล็กๆที่อยู่ในรายการที่เป็นละครเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ค่ะต่อมานะคะ แม้ว่าจะมีผู้สูงศักดิ์เป็นหลักประกัน แต่ทีมงานภาพยนตร์ก็กล่าวว่า พวกเขานั้นก็ไม่เชื่อว่าคุณถานเจี้ยนซื่อนั้นมีคุณสมบัติที่เหมาะสม ก็คือถึงแม้ว่าจะมีเหล่าซือหลายๆท่านนะคะ ที่ให้การรับรองว่าถานเจี้ยนซื่อนี่แหละมีความสามารถนะ มีความสามารถ สามารถจะไปแบบแสดงใน ในภาพยนตร์เรื่องที่มีโปรเจกต์ในหลายปีที่ผ่านมาได้นะคะ แต่ว่าทีมงานภาพยนตร์นั้นก็ยังไม่มั่นใจในตัวของคุณถานเจี้ยนซื่อก็ทำให้ไม่ได้แสดงนะคะอ่ะต่อค่ะ จากนั้นนะคะเอ่อฤดูหนาวกำลังจะมาถิ่นที่อยู่ของถานเจี้ยนซื่อนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ ก็คืออันนี้หมายความว่าจุดยืนน่ะของถานเจี้ยนซื่อในวงการบันเทิงนะคะ เขานั้นอยู่จุดไหนกันแน่ค่ะ โชคดีที่มีแสงแดดส่องผ่านรอยแตกในเมฆมืดอยู่เสมอ โทรศัพท์จากตัวแทนนะคะ จากเอเจนซี่ก็เปลี่ยนชะตากรรมของถานเจี้ยนซื่อในตอนแรกเขาไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงที่อูซิวโปกำลังตามหาเขา แค่ไม่กี่วันต่อมาทั้งสองพบกันที่ร้านกาแฟ แล้วก็สรุปความร่วมมือโดยทั่วไป แล้วอูชิวโปเห็นอะไรในตัวถานเจี้ยนซื่อสำหรับเขาฐานเจี้ยนซื่อนั้นก็คือกระดาษเปล่า และรูปร่างหน้าตาของเขาก็เหมาะกับความคิดแล้วก็ตัวละครที่อูชิวโปต้องการในเรื่องของซื่อหม่าเจ้าถานเจี้ยนซื่อซึ่งมีรูปร่างผอมเพรียว เหมือนแหนดูเหมือนจะคว้าฟางเอาไว้ช่วยชีวิตได้ ความพยายามของเขาได้พิสูจน์ตัวเองในกองถ่าย นั่นเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกทึ่งกับงานของนักแสดง และตระหนักว่าการเป็นนักแสดงนั้นเป็นมากกว่าแค่ความต้องการที่จะเป็นนักแสดง เพราะฉะนั้นมีแค่ความปรารถนาในการแสดงออกยังไม่เพียงพอ ยังต้องฝึกฝนและทุ่มเทเป็นอย่างมากจากนั้นเป็นต้นมาถานเจี้ยนซื่อก็เริ่มเรียนรู้ที่จะสำรวจอารมณ์อันลึกซึ้งของตัวละคร เขาเริ่มเรียนรู้ที่จะควบคุมการแสดงที่เกินจริง และเลิกใช้กลอุบายอันชาญฉลาดที่เขานั้นเคยมี หลังจากผ่านไปหนึ่งปี อูชิวปอก็ยอมรับการเจริญเติบโตของถานเจี้ยนซื่อ เขานั้นใช้ฉากหนึ่งเพื่อพิสูจน์ทักษะการแสดงของเขาให้ผู้คนที่ไม่เคยเชื่อในตัวเขา ไม่มีเรื่องบังเอิญใดๆเป็นความพยายามและความตั้งใจล้วนๆ ใน I am an actor เขาได้รับการยอมรับจากอาจารย์ผู้สอนทุกคน และผู้ชมด้วยทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยม และก้าวไปสู่ระดับ A level ได้สำเร็จ แม้แต่ฉุยเจิงซึ่งเป็นผู้กำกับก็ยังได้รับคำชมเชยเป็นอย่างมากสำหรับตัวของถานเจี้ยนซื่อแม้ว่าเขานั้นจะถูกกระตุ้นแต่เขานั้นก็เชื่อเสมอว่าในเวลานี้เขาไม่มีคุณสมบัติที่เพียงพอที่จะถูกเรียกว่านักแสดงพวกเขาพูดว่าคมดาบก็คมขึ้นเรื่อยๆและนักแสดงถานเจี้ยนซื่อนั้นก็เช่นเดียวกัน ขณะที่เขานั้นอยู่บนเวทีของรายการวาไรตี้เขานั้นก็ได้รับคำชมเชยและได้รับความนิยมในตัวเขาเองเขาพร้อมขัดเกลาทักษะการแสดงในวงการละครและภาพยนตร์ต่างๆจนกระทั่ง Under the Skin บทบาทของเขาในฐานะเซินอีสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมอย่างลึกซึ้งคราวนี้ในที่สุดเขาก็สามารถพูดออกมาดังๆได้ผมคือนักแสดงถานเจี้ยนซื่อบางทีอาจเป็นเพราะความเคารพต่ออาชีพของเขาที่ทำให้เขานั้นมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะได้แสดงในห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ในงานต้นฉบับเชียงหลิวจริงๆแล้วไม่มีดราม่าภายในมากนักความรักความเกลียดชังความโกรธและความหลงไหลล้วนมาจากการตีความตัวละครอย่างลึกซึ้งและความสามารถของเขาในการเอาใจใส่บุคคลที่มีอยู่ในหนังสือเท่านั้นถูกฉีดด้วยเลือดเนื้อของเขาแล้วก็ได้รับชีวิตเดินออกมาจากในหนังสือไม่ต้องสงสัยเลยว่าความนิยมของถานเจี้ยนซื่อเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนแต่เขาก็เชื่อมั่นว่าความจริงใจเป็นสิ่งสุดท้ายอย่างที่ทราบกันดีว่าส่วนสูงอย่างเป็นทางการของเขาก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรนี่ไม่ใช่ข้อได้เปรียบของนักแสดงชายเลยเมื่อเผชิญกับเรื่องนี้เขาก็ไม่สนใจเลยสำหรับเจ้าหน้าที่ถ้าเขาไม่ใส่แผ่นรองเสริมความสูงก็เท่ากับไม่ใส่กางเกงแต่สำหรับเขาไม่สำคัญว่าเขานั้นจะเสริมหรือไม่ไม่เช่นนั้นฉากเวทีอันโด่งดังของฮีโร่กอบกู้ความงามคงเป็นไปไม่ได้แน่ๆดังนั้นที่เขานั้นเคยกล่าวเอาไว้ตราบใดที่คุณเต็มใจที่จะทดสอบฉันฉันสามารถทำทุกอย่างให้คุณนั้นพอใจได้คนที่ทำนายว่าเขาจะไม่โด่งดังก็ได้เรียนรู้บทเรียนจากเขาแล้วสำหรับถานเจี้ยนซื่อนั้นมีอนาคตที่สดใสเป็นอย่างมากเอาละค่ะนี่ก็เป็นนะคะโอ้ตายแล้ว CCTV นะคะสร้างบทบรรยายขึ้นมาได้เลิศอลังการมากเลยนะคะก็ถือว่าปกติแล้วนะคะที่หวานเคยไปแบบดูๆก็จะเป็น CCTV พูดถึงแบบดาราอาวุโสเนาะนี่ก็เหมือนจะเป็นแบบครั้งแรกๆเลยนะคะที่เอาดาราแบบอายุสามสิบนิดๆนะคะมาแบบเผยแพร่บันทึกประวัตินะคะว่าเป็นตัวอย่างอันดีแก่ดาราในวงการบันเทิงนะคะจากที่ฟังมาพวกเราก็จะรู้สึกว่าก็เป็นในเรื่องของความไม่ ไม่ย่อท้อนั่นเองนะคะ ก็ต่อสู้กับอุปสรรคแล้วก็การทุ่มเทของคุณถานเจี้ยนซื่อนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ก็ฝากทุกท่านด้วยช่วยกันสนับสนุนนะคะ ผลงานของคุณถานเจี้ยนซื่อ ซึ่งก็คาดว่าพวกเรานะคะ ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่นอกประเทศจีน ก็น่าจะได้มีโอกาสที่จะได้เห็นผลงานของคุณถานเจี้ยนซื่อมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดถึงนะคะ อยากจะดูวาไรตี้เนี่ยไปดูได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วคุณถานเจี้ยนซื่อจะมาในทุกๆเสาร์เลยกับ Hello Saturday นะคะ ทาง Mango ที วี ค่ะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ